ค่ะ Nissan Navara นะคะ คันนี้เป็นนาวาร่าปี 2014 เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ รถสวยพร้อมใช้เลยค่ะ เครื่องเดิมโรงงานนะคะทุกท่าน 2,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ เติม E20 ได้นะคะ ใช้ LPG ด้วยนะคะ เชื้อเพลิง 2 ระบบค่ะทุกท่าน ประหยัดมากนะคะ อยู่ที่กิโลละ 1 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ ขับสนุกใช้งานได้ปกตินะคะ มีเล่มเดิมบุคคลพร้อมโอนเลยนะคะทุกท่าน ภาษีพรบปี 66 ราคาคันนี้นะคะ 133,000 บาทค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ